หญิงชายมีร้อยกว่าคนค่ะผู้สูงอายุอะค่ะ ปัญหาที่หนูถามคือว่าเหงาอยู่กับบ้าน ไม่มีอาชีพจะทำก็เหงา
แต่ตอนนี้ลูกหลานก็ไปทำงานกันก็เหลือแต่ผู้สูงอายุ
ก็เจอปัญหาเรื่อง ฝนแล้ง เวลาหน้านาแล้วก็ทำได้หนเดียวเนาะหน้าแล้งก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหาอาชีพเสริม
ตอนนั้นทำนาครั้งเดียวน้ำฝน พอได้ไม่ได้เท่าที่ควรได้ครึ่งครึ่งกลางๆ ก็ไม่พอ ก็ไปรับจ้างเขาเก็บถั่วกลับมาก็ไม่สบายกัน ยกบ้านไปเลยแม่บ้านนะนะ รับจ้างเขาเก็บถั่วก็ไม่สบาย พอดีพัฒนาชุมชนมาผู้ใหญ่บ้านเขาก็ปรึกษาว่าอยากจะหาอาชีพนี้ให้กับชาวบ้าน
ข่าวดีจะดัง ข่าวดีจะดัง
ประเดิมชื่อกลุ่มจากสานไม้ไผ่ นี่ต่อมาก็สานเล่นเล่นลายเปลี่ยนชื่อ เกิดมา สิบกว่าปีร่วมยี่สิบปีแล้วจ้ะ แล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยสานแล้วก็ลูกก็สอดลาย ก็มีรายได้เพิ่ม เดือนหนึ่งก็หลายพันเหมือนกัน ก็ได้เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ลูกหลานก็ไปทำงานกัน ก็เหลือแต่ผู้สูงอายุ ก็ทำกันไปเรื่อยๆ
มาทำที่นี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขดี ไม่ได้เจอพวกเจอฝูงเข้าอะนะ มันไม่ค่อยเครียดหน่อย แต่วันไหนถ้าไม่มาก็อยู่บ้านก็ทำไปเรื่อยๆไป
สบายใจดีค่ะ ก็มาเจอพวกเขาก็ดี ไม่ค่อยเครียดค่อยอะไร
มันก็เบาเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากไงมาทำรวมกันอยู่อย่างเงี้ย
มีรายได้ดีมากค่ะ เดือนนึงห้าหกพันค่ะ แล้วก็ได้ใช้จ่ายในครอบครัวพอ ไม่ต้องไปหาเขาใช้ ทำนาว่างแล้วก็มาทำ
บางทีเราก็มีเวลาไปสอนเด็กเด็กนักเรียนจนทำให้ มีอาชีพ เด็กนักเรียนเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา ทำให้เราว่าแบบภูมิปัญญาของเราเนี่ยไม่ต้องสูญไปจาก ถิ่นฐานของเราในบ้านบ้านหมู่บ้านของเราเนี่ย ภูมิปัญญาจะไม่สูญหายเพราะมีเด็กต้นกล้าของเรานี่เติมขึ้นมาแล้ว
พวกป้าๆเขาทำแล้วมี ความสวยงามแล้วก็ ทำแล้วได้ฝึกสมาธิ เวลาเราทำไปเราก็ได้ฝึกสมาธิในตัวเอง แล้วก็ได้รับรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ผู้สูงอายุในชุมชนนะคะมีศักยภาพคือช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ไม่ต้อง ให้คนอื่นเดือดร้อนคือเขาจะช่วยเหลือตัวเองเพราะว่าเขามีรายได้ที่เขาจากสานเพียงพอที่จะ ยังอาชีพเขาค่ะ อยู่อย่างสุขสบายค่ะ
ทำให้ตัวเองมีประโยชน์ ที่ไม่มีไม่ไม่ไม่ไร้คุณภาพคือมีวิธีทางที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้บ้างบางทีก็ไปช่วยเหลือหมู่บ้านอื่นให้มารวมกลุ่มกัน สอนเขา ว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนั้นนะแล้วก็ไปสอนเด็ก คือไม่ให้มีภูมิปัญญานี้หายไป
ผู้สูงอายุที่เนี่ยมีศักยภาพ ดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้มีรายได้เพิ่มขึ้น พอเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องรอจากลูกหลานไม่ต้องรอจากเบี้ยยังชีพ
นี่คือศักยภาพของผู้สูงอายุบ้านหนองจิกของเราค่ะ
เจ็ดสิบแปดยายก็ยังแจ๋วยังทำได้
คนแก่อย่างเราก็ยังแจ๋วนะจ๊ะ ยายสุด